สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปอังการานะคะ จากอิสตันบูลไปอังการา ก็จะมีรถบรรทุกอีกคันหนึ่งไปด้วยกันนะคะ เป็นเพื่อนกันไปส่งหินที่อังการานะคะ วันนี้นะคะ ก็รถอีกคันหนึ่งก็ไฟท้ายไม่ค่อยดีก็ไปเปลี่ยนหัวเทียนใหม่อยู่นะคะนะแฟนก็จะลงไปช่วยนะคะ คุณสามีไปช่วยดูไฟให้ค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางขณะนี้ก็เวลาประมาณเกือบเกือบสามทุ่มนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่ำนะคะ บรรยากาศรอบข้าง เราก็มาเอาหินที่โรงโม่นะคะ หินไปส่งที่อังการานะคะ งานคือเงินอยู่ที่ไหนก็ต้องทำงานนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รถอีกคันหนึ่งเราจะไปด้วยกัน รถรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างหน้าไม่ได้ไปด้วยนะคะ สงสัยมาจอดคุยโทรศัพท์ ที่นี่ก็จะค่ำมันจะมืดเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าร้อน ตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ที่นี่ตุรกี ตอนกลางคืนไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แฟนกำลังช่วยคุณโชเฟอร์ใหม่ทำไฟท้ายอยู่นะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมาทำ อี พี หก นะคะ ต่อจาก อี พี ห้า อี พี หก เรื่องชีวิตต่างแดนในตุรกีสะใภ้ตุรกีเขยอุดรนะคะ ช่องเก่าโดนแบนไปแล้วไม่รู้เป็นอะไร มันบางทีก็อาจเป็นที่โทรศัพท์ของเรา โทรศัพท์ของเราแค่นี้ก็ทำช่อง TikTok ใหม่ เฟซใหม่ YouTube ใหม่ ฝากติดตามด้วยนะคะค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวแค่นี้นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา มันก็มืดแล้วกำลังจะมืดนะคะ เข้าสามทุ่มหน่อยๆก็มืดพอดี ก็เตรียมตัวไปซื้ออุปกรณ์ ไปซื้ออุปกรณ์ ไปซื้อของอที่บนรถก็จะมีเครื่องต้ม เราก็จะเสียบ เสียบตรงนี้นะคะ เสียบตรงไฟโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ เสียบแล้วก็การน้ำร้อน ก็จะมีชา มีชาด้วยนะคะ กินชาแล้วก็ จะมีตู้เย็นด้วยนะคะ รถ รถเบนซ์รถจะมีตู้เย็นของกิน น้ำแช่เหมือนตู้เย็นบ้านเราเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ